ให้รู้ อามานะห์อยู่ใกล้คุณเป็นต้นทุนให้อุ่นใจไปตามฝันและไว้ใจว่าเราพาไปถูกหลักการอามานะห์บริการ
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ถอดรหัสศัพท์ลงทุนแบบคำต่อคำกับสหกรณ์อิสลามอมานะฮฺ EP ที่ 2 เสนอคำว่าไบอุนที่แปลว่าการขาย ครั้งที่แล้วคำว่าติจาเราะห์แปลว่าการค้ามันมีความเหมือนมีความคล้ายกันบางประการ ถ้าจะพูดโดยรวมก็คือติจาเราะห์หรือการค้าเนี่ยมันคือภาพใหญ่ ส่วนการขายเนี่ยก็คือ subset หรือส่วนย่อยของธุรกิจหรือว่าการค้าโดยรวม ซึ่งการที่เราจะสามารถทำเงินได้เนี่ยต้องผ่านการขาย แต่เมื่อพูดถึงการขายแล้วหลายคนจะรู้สึกมี negative mindset คือรู้สึกไม่ค่อยดีกับคำว่าขาย ทั้งที่ความจริงแล้วการขายเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดหรือเป็นสิ่งที่บาปในทางตรงกันข้าม มันคือสิ่งที่ดีงาม เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในอัลกุรอานว่า และอัลลอฮฺอนุมัติการขายและห้ามดอกเบี้ย ซึ่งอีกอายะหนึ่งอัลลอฮฺบอกว่าที่อัลลอฮฺอนุมัติอะฮัลลัลลอฮุลบัยอาเนี่ยวะยุฮิลลุละฮุมุตฏอยยิบาตอัลลอฮฺจะอนุมัติเฉพาะสิ่งที่ดีเท่านั้น หมายถึงสิ่งใดที่เป็นฮาลาลคือสิ่งที่ดี นั่นแสดงว่าการขายในอิสลามเนี่ยคือสิ่งที่ดี เพราะเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอนุมัตินั่นเอง ดังนั้น mindset ของเราจำเป็นต้องมองการขายในแง่ดี เพราะชีวิตของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ล้วนเกี่ยวข้องกับการขายทั้งสิ้น ดังนั้นพอเรามี mindset ที่ถูกต้องเกี่ยวกับการขายแล้วเนี่ยเราไม่สุขตะขิดตะขวงจากการขายเนี่ยอีกความหมายนึงคือการช่วยเหลือ ลองคิดดูว่าถ้าโลกนี้ไม่มีการขายจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดการที่มนุษย์ไม่สามารถจะแลกเปลี่ยนคุณค่าอะไรบางอย่างในสังคมมนุษย์ไม่สามารถจะไปต่อได้ มากกว่านั้นในอัลกุรอานซูเราะห์อันนูรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงการขายนะอัลลอฮ์พูดถึงกลุ่มซอฮาบะห์ที่หัวใจของพวกเขาเนี่ยผูกพันกับมัสยิด แล้วเราไม่ได้พูดถึงว่าพวกเขามีลักษณะใดๆนอกจากพวกเขา เป็นนักธุรกิจ เป็นนักการค้า เป็นคนที่เป็นนักขาย อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมริจาลุนลาตุลฮีฮิมติจาเราะตุนวะลาบัยอุนอันซิกริลลาห์บรรดาคนจริงที่พวกเขาหัวใจผูกพันอยู่กับมัสยิดละหมาดตลอดเนี่ยการค้าและการขายไม่ทำให้พวกเขาหลงลืมการรำลึกถึงอัลลอฮ์ไม่ทำให้พวกเขาลืมการละหมาดการจ่ายซะกาตและพวกเขายังคงรำลึกถึงโลกหน้าอยู่เสมอ แสดงว่าในหมู่ซอฮาบะห์พวกเขาใช้ชีวิตตามปกติ มีการค้าขายและทุกคนมีอาชีพขายทั้งสิ้น มีส่วนในการขายทั้งสิ้น แม้ว่าบางทีเราจะเป็นพนักงานกินเงินเดือนก็ตาม หรือเราจะเป็นฟรีแลนซ์ก็ตาม หรือเราจะเป็นพ่อค้าแม่ขายในตลาด หรือจะเป็นนักธุรกิจอย่างไรก็ตามเนี่ยการขายเป็นทักษะที่สำคัญมาก และเพียงพอแล้วที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นนักการค้าเป็นนักขายก่อนที่จะเป็นนักใดคำถามว่าทำไมฮะเนื่องจากการค้าขายในความจริงแล้วเนี่ยมันช่วยในการดะวะห์เป็นอย่างมากมันมีหลายอย่างที่มีความสอดคล้องมีความกลมกลืนกันอย่างมาก ดังนั้นจงเป็นนักขายที่ดี นักขายที่ดีคือใคร คือคนที่ไม่เพียงแต่จะเทคอย่างเดียวเอาจากคนอื่นอย่างเดียวแต่คือคนที่รับใช้สังคมและสังคมก็ตอบแทนกลับมาด้วยกับผลกำไรนั่นเองครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ใครที่จำคำตอบของ EP นี้ได้คือคำศัพท์คำว่าไบออนนี้อยู่ในซูเราะห์ไหนอยู่ในอายะห์ใดสามารถที่จะตอบมาทางคอมเมนต์หรือว่าตอบมาทางช่องทางการติดต่อของสหกรณ์ได้เลยครับรับของรางวัลจากสหกรณ์ได้เลยครับ
สหกรณ์อิสลามอมานะฮฺเพื่อชีวิตที่ใกล้ชิดหลักการ